รอรอรอ อยากเล่นเกมนี้ เกมนั้น เกมนู้น เมื่อไหร่จะปล่อยมาให้เล่นสักที สักเกมไหมกับ สิบ เกมที่ทุกคนรอคอย อันดับ สิบ Far Cry หก ตัวเกมจะพาผู้เล่นไปยังเกาะยารา ซึ่งปกครองโดยผู้นำจอมเผด็จการ ด้านผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นดานนี่โรแจสหนึ่งในทหารกองโจรที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพ และเป็นครั้งแรกของซีรีส์ Far Cry ที่มีเมืองหลวงให้เล่นด้วย ช่วยให้ gameplay หลากหลายขึ้นจาก Far Cry ภาคก่อนๆ
Oh my god!
มีการต่อสู้ในตรอกแคบๆ หรือวิ่งบนหลังคาบ้านอีกด้วย อันดับ เก้า บัวคาย จากค่ายโยสตาร์เกมมือถือ อาร์ พี จี สายกาชาอนิเมะที่ใครก็ต้องใจฟู เพราะความคาวาอี้ของสาวๆ เปิดให้เล่นกันมาสักพักแล้วในญี่ปุ่น ส่วนชาวไทยก็ต้องรอกันอีกนิดนะครับ คุณได้รับบทเป็นเซนเซ ในโรงเรียนมัธยมหญิงล้วน คุณต้องแนะแนวภารกิจให้สาวๆทำจนสำเร็จ เกมนี้มีทีมการยิงปืนต่อสู้กัน ซึ่งน้องๆที่เป็นตัว เอส ดี จะใช้ปืนยิงศัตรู สลับไปกับการหลบกระสุนอยู่หลังที่กำบัง มีจังหวะ reload กระสุน จังหวะขอกำลังเสริม จังหวะใช้ skill ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้ยืดหยุ่น และสนุกมากๆเลยครับ อันดับ แปด Hitman สาม ถือเป็นเกมลอบเร้นที่สนุก ท้าทาย และน่าสนใจในแบบที่แตกต่างกับเกมลอบเร้นในตลาดส่วนใหญ่ ด้วย gameplay ที่เน้นการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์และใจเย็น กระซิบบอกให้ว่าเลือกฆ่าได้หลายวิธีจัดๆ ซึ่งในภาคนี้การลอบสังหารจะโหด และดำมืดกว่า สอง ภาคแรก ในแผนที่จะมีรายละเอียดเจาะลึกมากกว่าเดิม ถือเป็นการเดินทางปิดตำนานไตรภาคครั้งสุดท้ายของ Hitman อันดับ เจ็ด Diablo Immortal เกมแอคชั่น อาร์ พี จี บนมือถือ ซึ่งเนื้อเรื่องในเกมจะอยู่ในช่วงที่เหล่าปีศาจพยายามจะครอบครองชิ้นส่วน World Stone เพื่อให้ได้พลังอำนาจชั่วร้ายหน้าที่ของผู้เล่นในฐานะนักผจญภัย ก็คือเดินทางไปตามดินแดนต่างๆ เพื่อรวบรวมชิ้นส่วน World Stone ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของเหล่าปีศาจที่ถูกนำโดยสเกิร์นซึ่งเป็นสมุนสำคัญของเดียโบ อันดับ หก Hogwarts Legacy เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ในรูปแบบ Open World พาผู้เล่นไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกเวทมนต์ ซึ่งผู้เล่นจะเข้าไปเป็นนักเรียนในโรงเรียน Hogwarts เพื่อเรียนรู้วิชาเวทมนต์ Expecto Patronum
Expecto Patronum!
ใครอยากไล่คาถาและใครเป็นสาวกพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดแล้วจะหาว่าไม่เตือน อันดับ ห้า โปเกมอนอยู่ไหน เมื่อพูดถึงโปเกมอน ใครๆก็ต้องนึกถึงปิกาจู
ปิกาปิกา
ตอนนี้เขาจะเปิดบริการให้บน Nintendo Switch และสมาร์ทโฟน ระบบ iOS และ Android ซึ่งครั้งนี้จะเป็นเกมแนว MOBA ห้า versus ห้า ซึ่งผู้เล่นจะร่วมมือไปกับเพื่อนร่วมทีม ฟาร์มเวล อัพ skill และพัฒนาร่างโปเกมอน และเอาชนะโปเกมอนของฝ่ายตรงข้าม ด้วยการพยายามทำแต้มให้มากกว่าในเวลาที่กำหนด fanboy โปเกมอนจับตารอกันให้ดีๆ อันดับ สี่ Final Fantasy สิบหก เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่เล่าเรื่องราวของสงครามระหว่างอาณาจักรผ่านมุมมองของเหล่าทหารในกอง ที่เป็นพระเอกของเรื่องในธีมยุคอัศวิน ตัวเกมได้นาโอกิโยชิดะจาก Final Fantasy สิบสี่ มารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ เกมภาคต่อแบบนี้แฟนๆ ก็ต้องติดตามกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น ควรลองเสพกันได้เลยครับ รับรองมันหยด อันดับ สาม Resident Evil Village เกมแนวหลอน สยอง ชวนสะดุ้ง ในภาคนี้ผู้เล่นได้รับบทเป็นอีธานวินเทอร์ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขกับภรรยาและลูกๆ จู่ๆคริสเดดฟิลด์ที่มาในฐานะศัตรูได้ลักพาตัวลูกสาวของเขาไป เขาต้องออกตามหาลูกสาวไปจนถึงหมู่บ้านที่ห่างไกล ที่มีหิมะปกคลุม ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับที่รอวันเปิดเผย เตรียมตัวสยองกันได้เลยครับท่านผู้ชมหรืออันดับ สอง เรียวโยกังโมบาย ตำนานเกมโยกังของจริง ของแท้ต้องเรียวโยกังโมบายเท่านั้น สโลแกนเข้ามาแน่นขนาดนี้ บอกเลยครับว่าตัวจริง โยกังเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ปัจจุบันเปิดให้บริการบน พี ซี เกมได้มีการเอามาทำเป็นเกมมือถือก่อนหน้านี้ แต่ตัวนี้เป็นของทาง N-Game เจ้าของลิขสิทธิ์มาทำเอง แฟนเกมตัวจริงต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ อันดับหนึ่ง Ghostwire Tokyo เล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดขั้นสุด เมื่ออยู่ๆผู้คนในโตเกียวได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยมีเบื้องหลังคือเหล่าภูตผีที่มาพร้อมกับคำสาปสุดสะพรึง โดยผู้เล่นคือเด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตทำให้เขาต้องกลายเป็นนักสืบโลกวิญญาณ แหม เท่จริงๆ ออกปราบเหล่าภูตผีด้วยคาถาอาคมแบบญี่ปุ่น งานนี้จะสยองจะมันแค่ไหน ต้องลอง แต่ละเกมน่าเล่นสุดๆ แนะนำติด wishlist ปักหมุดรอ ถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนในวงการเกม หรือมีเรื่องไหนน่าสนใจ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย